เอาล่ะก็มารายการ Nicky Channel เช่นเคยนะครับ ก็ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม อาร์ วี เช่นเคยกับฮีโร่ตัวใหม่ ตัวอะไรไม่รู้ ชื่ออะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ แต่ สกี skin มันเท่คิริโตะ ผมจะเรียกว่าตัวนี้เป็นคิริโตะเลยแล้วกัน เพราะ skill และเอฟเฟกต์ค่อนข้าง คล้ายคลึงกับคิริโตะเลยนะ ตามจริงก็อยากจะรีวิว skin อยู่นะ skin งบมันไม่ถึงจริงๆ มันเกินเกินไปแล้ว มันเผลอๆสองพันอะ มากเผลอๆมากกว่านั้นอีกอะ เราเลยแบบไม่ได้มาฮะ ซื้อให้ทุกท่านเห็นกันนะนะ งบไม่พอนะ เพราะว่า channel ผมก็ไม่ค่อยมีคนดูสักเท่าไหร่ด้วยสิ เพราะเป็น channel ที่ เปิดมาได้สอง สองสามปีแล้วเนี่ย อะไรแบบ ชื่อก็ยาวด้วยนะประเด็น มันก็ถ้าเป็นไปได้ก็หวังว่าจะมีคนดูนะ ว้าว ตัวใหม่ ฝั่งนู้นก็มีว่ะ อืม ขิงไง ตัวนี้โคตรอวยเลย ตัวนี้เป็นตัวที่ตอนนี้ผมกำลังอวยหนักเลย เพราะ มันเก่งจริง มีทั้ง skill แบบโอ้โหโคตรโกง skin ก็ยังหล่อหล่อเต้อีก โอ้ แต่แต่ผมก็ไม่มีตังค์ไงนะ ก็เลยต้องมารีวิวพวก skill พวกนี้ ในคลิปนี้เนี่ยแหละนะ ว่าเอฟเฟกต์เป็นไง แล้วก็มารับชมตอนนี้กันเลยนะ โอเค ผมจะเล่นตำแหน่งป่านะ กูต้องไป ไอ้ buff buff แดงไม่ใช่เหรอ มาผิดแล้วเนี่ย เผลอตัวตลอดเลย ไปบน ผิดมั่วเลนไปหมดแล้วไปโอ นี่คือการเก็บ stack นะ แต่ถ้าเราเก็บ stack ครบแล้วใช้ skill หนึ่งก็จะเป็นเหมือน Star Wars Team อ่ะ โคตรติดเลย โอเค ก็ประมาณเนี้ยกับ skill หนึ่ง ตีธรรมดาก็ตีโคตรเร็ว แล้วยิ่งใช้เนี่ย คู่กับ skill หนึ่งเนี่ย โอกาสติดขี้ขาวเนี่ย เร็วขึ้นนะ แต่ของก็ ก็ยังไม่มีอะอะไรแบบขี้ขาวเลยมันยังไม่ติด Star Wars Team อ่ะ ฟันอะ จึกเรียบร้อย ไม่มีตัวใหม่ด้วย คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอฮะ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  อ้าวว้าวอีกกู เออ เอ้ย เฮ้ย เหมือนจะไม่มีทางได้แอมกูเลย ถอยดีกว่าเพื่อน สู้เลยไม่ไหวแล้วตอนนี้ จะปล่อยให้แตกก็ไม่ได้ ลำบากตัวเล่สิ อ้าไม่เอือว่าแล้วตายตามเขาไปด้วยอ่ากูก็ได้คิวรี อย่างนี้ มาแบบ อืมชั่นมาก เราก็ต้องเล่นต่อไป มา skill สามพร้อมแล้ว ไม่รู้ว่าตานี้ฟาร์มเกิดไหมเนี่ย ไปฟาร์มล่างต่อดีกว่า สิงคีปได้ไหมเนี่ย สิงไม่ได้วะสิงได้แค่ คนฝั่งนู้นกับฝั่งเรา อ่าฟันไป โคตรชอบเลย skill แบบนี้ ทำให้ถึงคิริโตะเลยอะมันโคตรอินอะเออ อ่าฟันไปเรียบร้อย คอนก็ไม่ค่อยมีเลย ตีก็เร็วอยู่นะ บนไง บวกกันแบบหนุกเลยอะ เราจะเป็นมือมือที่สามเลย จ้วง โอ้ มุคัตเกียโดขา มึงไม่รอดแล้วมึงไม่รอดแล้ว วิถีคนเกรียนไง ฟาร์มต่อ ไม่มีอะไรมาก เฮ้ยทูเลน นั่นไง ช่างมันปล่อยไว้ ฟาร์มต่อ ฟาร์มไปเรื่อยๆฟุบ เก็บ stack สาเบอร์เสียมา โคตรติดเลยกูตอนนี้ อินจัดจัด อ่าโอเค มันชื่ออัลแลนหรือเปล่านะใช่อัลแลนอัลแลน มันยิงกูไม่ได้หรอก สาเบอร์เสียมา กูว่าถอยดีกว่า เอาจริงดิบุกเข้าไปอย่างนั้นเลยเหรอ เพื่อนถอยมาอันติ เอ็ดวิพร้อมใช้ ถอยดีกว่า เรายังสู้ไม่ได้ กูฟาร์มต่อละ สาเบอร์เสียมา หนุกเลย ทูเลนก็ปล่อยแล้ว ปุ๊บสตาร์เบิร์สตีมไปฝับ อืมอย่างเท่เลยนี่ โคตรอินบอกตรงๆ เลนแรกก็มีประเด็นอีก กูจะมาช่วยได้ไหมเนี่ย โอ้โห มาสิมาสาเบอร์เซียม เออนั่นแหละ โคตรเท่เลย หล่อเท่จริงนะนี่เรา ใช่ใช่แล้วเจ้าไม่น่าเข้ามา ขอตีมังกรก่อนได้หรือเปล่าเนาะ ฟันมังกร ตีมังกรไหวเปล่าวะกู นี่กูจะง่าวตีไปแบบนี้ไปไม่ได้นะ ฟัน ตีมา อ่ะกูเคลียร์ให้ละ โอ้ยมากินก้ากู แม่ <laughs> มากินก้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรียกผิดแล้วเนี่ย ปั๊บ เท่จัดเลยนี่ skin ใหม่ ทุยไม่ได้ skin เลย ฮีโร่ใหม่เออ กูเรียกสมั่วเลย อันแลนเนี่ย ชื่อชื่ออันแลนดีกว่า แล้วกูจะไปเรียก <laughs> โทษขออภัยจริงๆถ้าเรียกชื่อผิดหรืออะไรไปก็ต้องขออภัยนะ รู้สึกว่ามึนๆนิดหน่อย ปั๊บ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 อันติ ปั๊บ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  สาเบิร์เตรียมเอ้ยเอ้ยไม่นะ <laughs> ใน double kill อะฟอเรนปาดอกปาดอกปาเป็นไหมนะ เออ เกือบตายแล้ว อาคิ มา เห็นแล้วเกะกะที่แคสเลยเดี๋ยวกลัวมันจะไปเผลอกดโดนอยู่เลย กูละเสียว มาแล้วเอาแลนนะ ทุกว่ากูชอบเรียกคิริโตะนะ เอฟเฟกต์มันใช่เลย ว้าวขี้ออกแล้ว ให้เลงการเลงการเนี่ยมันลำบากนะเนี่ย คิโตะอาสาเวอร์เซียมา เอ้ย ขอบใจที่ส่งเออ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  เอ้ยเสียบแทงอ่ะ เสียบ เสียบแทงอ่ะ เสียบ แทง triple kill อย่างหล่อ ไม่หล่อเลยอ่ะ อ่ายินนกมั่วซั่วไปมึงอะ ซาเบอร์ซิมา ฟัน มึงจะเอาเหรอฮะฮะไม่เข็ดเหรอฮะฮะไม่เข็ดเหรอมึงอะ เซตเดียวหาย ซาเบอร์ซิมา โคตรเกรียนเลย เนี่ยโกงเกินไปละ มึงจะเอาไหมเอาไหมเอาไหม เตรียมดาบมาเลยนะเจ้านี่ ฟันไปง่ายๆ ปั๊บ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 เบิร์ตตีไปเลย หล่อเต้แบบนี้สุดยอดมากเลยเกมจบไวไปเปล่าเนี่ย กูคิดไปเอง ทูเลนไม่โดนชุดเดียวหายเลยผู้ชม มันไม่รู้ซะแล้ว มึง อืม ทูเลนเฮ้ยเมื่อกี้นี้ถ้าโดนขึ้นมาเนี่ยถึงก็ได้ร้องแน่นอน กูว่าถอยดีกว่า skill มันโคตรแรง แรงจัดประหลัดบอกเลยเนี่ย ฟาร์มซะหน่อย ฟาร์มได้สิบเก้าเอง แต่ว่าคีมันก็อดซะ โหดแล้วอ่ะ อันแรแม่งเก่งจริง เอ้า กดผิดอีก ปัดโถ เบอร์สเตียมาหายไปเลย หืม บามเนียนอ่ะ เนียนนะบาม มึงคิดว่าจะรอดจากคิริโตะผู้นี้เหรอ คิดผิดแล้วเว้ย บาม บาม ไม่รอดหรอกบามน้อย แต่มาสู่คิริโตะผู้นี้มัน เร็วเป็นล้านปีอะนะ มาแล้วก็ เพื่อนนี่บทอย่างเดียวกูก็ไม่ฟาร์มไม่สนอะไรเลย เออเขาแบบโอ้บวชกันยับแล้วกูมานั่นฟาร์ม อืมอืมซาเบอร์เซีย อ้าวโดนตัน เป็นไปได้ไงวะ ด่านน้อยก็ได้เก็บสองตัว เก่งอ่ะตัวนี้กูชอบเลย อ่าเอานี้สิ ขอทอยเม็ดนี้ก่อน อืม triple kill อะ เหมือนกันเลย ผมก็ได้ triple kill นะ มันเล่นเล่นไปเล่นมาแม่งก็โหดโกงเหมือนกันนะเนี่ย เจ้า Allain เนี่ย แต่ อืม skin มันน่ามันน่าจัดจริงๆเลย แต่งบไม่มี มาแล้วก็อืม อ่าเชิญเอา buff ฟ้าไปได้ตามสบายเลย ชี้ยันแรง ชี้แรงจัดเลยอะตอนเนี้ยฟันทีรู้เรื่องนะตอนเนี้ยบอก บอกได้แค่นั้น ทั้งแรงทั้งเกียร์นะบอกเลย เห็นทูเลนแล้วอดใจไม่ได้จริงๆมังกรนะเพื่อน สาเบอร์เซียมปังกูได้ด้วย มากิงแม่มากังก้าอะไร เกือบเรียกว่ามากิงกี้แล้วแบบ ชอบเรียกผิดเหลือเกินดูนี่ ว่าถอยก่อนดีกว่านะ ดูจากสภาพแล้วมันน่าจะไม่เต็มใจสักเท่าไหร่ อืมขาดแค่ห้าเอง Allain นะฮะฮะมันเจอ Allain กูเปล่า มันเจอ Allain กูเปล่าฮะ โคตรแรง อะไรมันจะแรงได้ขนาดนี้วะ เกรียนเลยตัวนี้ กูว่ามันต้องเดินโดน nerf แน่นอนเลยว่ะ เก่งเกินตัวนี้โอ้โอ้กูโดนละ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งตันเป็นชั่วโมง เอ้ยไม่นะ ไอ้เหี้ยแม่งตันเป็นชั่วโมงเลย เฮ้ย โคตรพยายามเลยเพื่อนแอบแอบแอบตีเนียนแบบ จัดเลย โอ้โหกูตายสี่คิว กูคิวไปสิบเจ็ดคิว มันตั้งยี่สิบบวกแล้วนี่อะไม่ใช่อะอันนั้นมันกินงานไม่ใช่ ขอโทษนะไม่เกี่ยวอืม ก็ ก็แค่มารีวิวนะแค่พูดผิดในเมื่อกี้นี้ โอเคมามาเข้าเรื่องเลยดีกว่านะเรื่องนั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆนะ โอเค ไอตัวนั้นก็บางมากถ้าล้วงซะหน่อยก็รู้เรื่องแล้ว แต่ขอให้ไม่โดนตันอะ หึมันเก็บเดี๋ยวนะ โอ้ ชิบหาย <laughs> เรามารวมตัวนี้ก่อนดีไหม ป๊บ กูว่าหนีดีกว่า ยังไงก็สู้ไม่ได้แล้ว ฮะ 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 โอ้ กูเข้าไปแบบโง่ๆเลย ปั๊บ มาหลอดกระโดดช็อกมา เฮ้ย นี่ นี่จะแพ้เอนจินเหรอ ขี้เกียจอัดใหม่แล้ว แต่ก็พูดได้เต็มปากนะ เก่งจริงตัวนี้ ตัวนี้แบบห้ามพลาดเลยตัวนี้ มันเก่ง เก่งจริง กูว่ารีบจบดีกว่า แล้วก็รีบแบบจบไป ไม่ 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 ไม่ต้องมาอะไรกับคิวแล้วเนี่ย ตอนเนี้ย ที่รู้อะ ไหนๆแล้ว มา ได้ทอยแล้ว ไม่นะ มากังก้า อย่าเข้าไปแบบนั้นสิ หาย หิวเกิน ใส่เพื่อนไม่ได้แดกข้าวเช้ามา ไฟไม่เสร็จเลยตัวเนี้ย สามซีมา มีใครมาดักเปล่า กู กูรู้สึก กูว่า เฮ้ย กูว่าแล้วไง ปุ๊บ ปั๊บ ปั๊บ เอาไม่ทัน ล็อกไว้แต่ใช้ไม่ทัน เฮ้ย ถอย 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 ไม่ไหว ไม่ไหว ถอยก่อน นั่นแหละ นั่นแหละ มันแรงจริง อืม ฟับ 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 โอ้โห ไม่มีใครช่วยตู่เลย เพื่อนจะมากันติดลมเหรอเนี่ย เออ รีบจบ รีบจบ เอ็นป้อมไปเลยเนี่ย สิบแปดคิว ตายหก บ้าไปแล้ว เผลอๆกูอาจจะไม่ได้ เอ็ม วี พี มันเนี่ย มึงก็รีบจบไปเลยป้อมมา ยิง ยิงเวล เวลโคตรแรงอะตอนเนี้ย เฮ้ย จบเลยแบบเนี้ย ขี้เกียจแล้ว เออ ป้อมแต่ซุปเปอร์คีปมาแล้ว เอาแล้วนะครับ ก็จบไปแล้ว โอเค ใครได้ เอ็ม วี พี เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ย ตัวใหม่แม่งเก่งมากเลย โคตรอวยเลยตัวเนี่ย ชนะนะ เหมือนว่าตายเยอะจริง แต่ skill แม่งแรงแรงจัดๆอะแต่ถ้าเราโดนพวกโจมตีระยะไกลแบบ แบบยินหรือโดนตันเนี่ยก็คือแบบโอ้โหทำอะไรแทบไม่ได้เลย แต่เลื่อน skill หรือ passive มันอะเก่งเอาเลื่อนเลยนะตัวนี้โคตรชอบเลยตัวนี้ แค่ได้ เอ็ม วี พี มา ผม เอ็ม วี พี นะเนี่ย ผม เอ็ม วี พี เฉยเลย <laughs> ตายเยอะกว่าคนอื่นเขาด้วย เนี่ยบอกขอเซต item นี้แล้วก็ ช่วยรับความแม่ความเสียหาย ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ไวโอแม่งแรงกว่าอีก teamfight ผม ผมเยอะสุด การรับความเสียหาย ตัวเยอะ <laughs> ไม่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 ไอมากังก้าเยอะกว่า แล้วก็ เอ็ม วี พี ก็ผมเนี่ยแหละ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก นะ เดี๋ยวก็ จะจบคลิปแล้วเอาได้แล้ว ชิ้นส่วนนี้อ้าว อ๋อครับ โอ้โห เน็ตคุณยันปิง นี่คือหน้าเริ่มอันนี้นะ โคตรสวยอะทุกคน ก็ ดีเลยนะ ผมชอบ ก็วันนี้ก็ลาตัวไปก่อนนะ ก็ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปอื่นก็สามารถกดกระดิ่งได้นะ ก็ ลาตัวไปก่อนทุกคน ไว้เจอกันคลิปแม่ part หน้า แม่ part หน้าทุยอะไร คลิปหน้า เออ บายเลยทุกคน